บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝัน คนที่คล้ายๆกันแค่จ้องตากัน ก็รู้ต้องการอะไร แต่เธอไม่เหมือนสักอย่างดูเหมือนตรงข้าม
เป็นไงบ้างเนี่ยซุ่มซ่ามจริงเลยนะเธอเนี่ย
โอ้ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันก็เดินมาดีๆของฉัน
หล่อหมดแล้วเนี่ย
ผมเธอตรงไปเนี่ยตายแล้ว
ถ้าเป็นดาวขาลอยนะไม่เห็นภาษานิดนึงเถอะร้องอ่ะ เห็นไหมที่เมื่อกี้บ้างอะไรนะ
In an imaginary world, every boy and every girl, they'd all get the same things. They'd all get the same things. A little whole lot of love with a mom and dad to hug.
ไม่ไหวแล้ววะ ชื่ออะไรอ่ะอยู่ได้ปะ
เฮ้ยแชมป์
นะครับ
มึงจำผู้หญิงที่วันนั้นในตังจีบแล้วเฟลได้วะ
เออจำได้ทำไมวะ
เดี๋ยวมึงคอยดูกูนะเว้ย
เฮ้ยจริงดิ
กูอะรูปหล่อพ่อรวย มีรถขับผู้หญิงใหญ่ไม่หลงกูวะ
เอาเลยเอาเลยเอาพี่เอาพี่ ไปเอาเลยเว้ยสู้เว้ย
ขอผมรบกวนเวลา
ขอโทษนะ ฉันไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ อุตส่าห์วางแผนมาดีแล้วอ่ะ ทำไมยังพลาดอยู่ได้
เฮ้ยสามกูจะไหวเหรอวะขนาดตังแม่งยังแห้วไปแล้วเลย แล้วไอ้นัดดิแม่งลูกก็หล่อพ่อก็รวยรถมีขับโทรศัพท์ทัชสกรีนมันยังจีบไม่ติดนะเว้ยเองกูจะไหวเหรอวะ
เฮ้ยเครียดไปเลยมึงอะลูกไม่หล่อพ่อไม่รวยรถไม่มีขี่บีบีไม่เคยใช้
มึงด่ากูเหรอ
เปล่าแต่มึงอะต้องมีความเป็น professional
ยังไง
จีบหญิงอะมันต้องวางแผน
จริงดิ
เออ
มึงแนะนำกูหน่อยนะ
มึงเชื่อกู จะจีบหญิงด้วยอย่างแรกต้องเข้าทางเพื่อน
พวกเธอเรานั่งด้วยได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้เลย
ขอบคุณครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ
ทำงานอยู่ตอนเนี้ย
ยากมากเลยยุ่งมากเลย
ได้ไหน ดูหน่อย นี่ไงครับได้แล้วครับง่ายจะตายไป
เก่งอ่ะ
เธอพวกเธอเป็นเพื่อนสนิทน้อยหนาใช่ปะ
ใช่
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
คือ มีผมอยากจะถามว่าน้อยหนาเขาชอบอะไร
เยอะนะ
ครับ
เยอะมากอ่ะ
ใช่ ก็จะมีเอ่อในจากหน้านั่งสมาธิดำน้ำดูปะการัง
ทำอาหารนวดสปาปลูกป่า ดำนาดู Music on Ice ล่องเรือส่องสัตว์ ยังมีอีกนะช้อปปิ้งดูหนังดูละคร
อ๋อ โหเยอะว่ะ
หลังจากมึงได้ข้อมูลมาแล้วนะเว้ย สูตรเดิมของมึงอ่ะมันยังไม่พอต้องมีเซอร์ไพรส์ เพราะว่าใกล้ถึงวันเกิดเขาแล้วดีกว่า มึงเนี่ยต้องหาของขวัญไปเซอร์ไพรส์เขาของที่เขาชอบ
โอเค น้อยหนาครับ Happy Birthday ครับขอให้มีความสุขนะครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ เราก็ชอบนะที่แชมป์ทำมาให้ แต่แบบว่า เราอ่ะมีแฟนแล้วอ่ะคนนี้
กูขอโทษนะเว้ยพวกมึงทำมากูทำมาหมดแล้วเพราะว่ากู professional
เชี่ยสาม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
สาม